เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 คนเกิดปีมะเมีย การงาน ชาวมะเมียต้องใช้คำพูดดีๆจะส่งเสริมการงานของคุณให้เจริญรุ่งเรืองคุณมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ การเงิน เงินไหลมาเทมาสถานการณ์การเงินของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมการจับจ่ายใช้สอยคล่องมือขึ้น ความรัก คนมีคู่ความรักมั่นคงทางกายและมีความจริงใจให้แก่กันและกันส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ถูกใจแถมยังรักจริงหวังแต่งอีกด้วย สุขภาพ ชาวมะเมียสุขภาพดีไม่มีปัญหากวนใจคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้ พูดทำคิดแต่สิ่งที่ดีจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างรวดเร็ว คนเกิดปีมะแม การงาน บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากทำให้สำเร็จโดยไวอาจยังไม่สมหวังในช่วงนี้ขอให้อดทนและเพียรพยายามต่อไปเพื่อให้ใกล้ความสำเร็จมากขึ้น การเงิน มีเกณฑ์ให้คุณต้องเสียเงินทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายให้รอบคอบรัดกุม ความรัก คนมีคู่ต้องมีความชัดเจนในเรื่องการใช้เงินที่หาด้วยกันอย่างเหมาะสมมิฉะนั้นอาจนำมาซึ่งปัญหาในอนาคตได้ ส่วนคนโสดโสดสวยรวยหล่อไปอีกสักพักใกล้ถึงเวลาของคุณเต็มทีแล้ว สุขภาพ ชาวมะแม แข็งแรงทั้งกายและใจ ที่เจ็บป่วยมานาน ก็จะมีทางรักษาให้หายขาดได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้ ให้สักการะท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศ หลวงพ่อโสธร คนเกิดปีวอก การงาน เดือนนี้คุณถูกจัดอันดับเป็นคนดวงดีเรื่องงานเบอร์หนึ่ง ฉะนั้นความสำเร็จและปาฏิหาริย์ทุกอย่างกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณแล้ว การเงิน จากที่ติดขัดในเรื่องการเงินมานาน ช่วงนี้รายรับของคุณจะได้มากกว่ารายจ่าย ทำให้เคลียร์ปัญหาเก่าได้ไปมาก ความรัก คนมีคู่จะมีลุ้นที่คบกันมานาน มีเกณฑ์เกี่ยวก้อยเข้างานวิวาห์หากอยากได้ทายาทก็ต้องได้สมหวังสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดจะพบคนที่ศีลเสมอกัน เป็นหนุ่มสาวจัดว่าเป็นคนดี มีศีลธรรม ชอบเข้าวัดทำบุญเข้ามาในชีวิต สุขภาพ ชาววอกสุขภาพดี แข็งแรง ใครที่เจ็บป่วยอยู่ ก็แลดูสดใสขึ้นในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ ให้สักการะไหว้ขอพรพระราหู ด้วยของดำ8อย่าง หรือ12อย่าง คนเกิดปีระกา การงาน เดือนนี้คุณอาจได้พบเจองานแห่งชีวิต ที่คุณรักและชอบทำมาตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นภูมิปัญญาจากครอบครัวของคุณเอง การเงิน เงินของคุณจะได้มาจากการทำงาน หยาดเหงื่อแรงงานของคุณเองทั้งหมด ที่จะทำให้คุณรวยขึ้นในช่วงนี้ ความรัก คนมีคู่ รักหวานชื่นสดใส แนบแน่นในความสัมพันธ์ คู่ที่รักกันมายาวนาน ให้ลองหากิจกรรมที่ชอบทำร่วมกันบ่อยๆ ส่วนคนโสด คนใกล้ตัวจะแนะนำหนุ่มสาวโสดเข้ามาให้คุณได้รู้จัก เตรียมสละโสดได้เลย สุขภาพ เดือนนี้ ชาวระกาสุขภาพดี แข็งแรงทั้งกายและใจ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ให้ร่วมสร้างหรือบริจาคปัจจัยให้ความช่วยเหลือศาสนสถานหรือมูลนิธิที่กำลังก่อสร้าง คนเกิดปีจอ การงาน เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคนมากมายเข้ามาช่วยเหลือทำให้การงานและธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จสูงมาก การเงิน คนกำลังจะรวยช่วยไม่ได้ให้ลองซื้อลอตเตอรี่ดูคุณอาจจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ก็เป็นได้ ความรัก คนมีคู่ที่รอคอยทายาทมาเกิดช่วงนี้ให้รีบเลยเพราะเป็นจังหวะดีฟ้าเปิด คู่รักจะรักกันมั่นคงดีไม่มีปัญหาใดส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่คุณคาดไม่ถึงเข้ามาหลงเสน่ห์คุณเข้าให้ สุขภาพ ชาวจอสุขภาพดีแข็งแรงทั้งกายและใจไม่พบปัญหาสุขภาพใดในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีจอในเดือนนี้ ให้ชวนคนทำบุญช่วยงานการกุศลได้รับมาก็ให้ออกไปถือเป็นการทำทานที่จะมีอานิสงส์มาก คนเกิดปีกุน การงาน ช่วงเดือนนี้จะมีคนมาชวนให้คุณเข้าไปร่วมโปรเจกต์ใหม่ที่คุณถนัดอยู่แล้วได้ค่าแรงเยอะขึ้นแถมยังสบายขึ้นกว่าเก่า การเงิน คุณมีดวงในการเสี่ยงโชคมีเกณฑ์รับทรัพย์ถูกรางวัลเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แต่จะมากน้อยก็ต้องแล้วแต่บุญวาสนาบารมีที่สะสมมา ความรัก คนมีคู่มีดวงเทวดาน้อยมาเกิดแรงมากเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ได้เลยส่วนคนโสดคนอายุน้อยทำให้เราเป็นอมตะเปิดใจและลองคบหาดูก็ไม่เสียหายอะไร สุขภาพ ชาวกุลที่เจ็บป่วยอยู่ต้องหาทางรักษาช่องทางใหม่หมอใหม่โรงพยาบาลใหม่หรือเป็นแพทย์เฉพาะทาง เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ ให้ถวายหรือบริจาคสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็กทารกแรกเกิดที่ขาดแคลน